ยังไงคะ โอ้โห
พี่
ป้า
ใช่ไหม หมูบิน
โอ้ยปูดำแบบมันมากเหลือง
เฮ้ยมันคานลงจานแล้วแก
หยิบของเรา
แล้วมันแข็งไหมอย่างเงี้ยไม่แข็ง
เอาไปดักเอียน
นี่ปูของมันดีบ่เนาะ
โอนไปแล้ว มัดมันปูหน้า
อ๋อไปกอไฟจีพอดีเลย
เจียวไปดองตำส้มตำนี่นะ
โอ้เป็นแต่แสบตัวไงเลยอ่ะ
โอ้ยต้องสิบเขาบอกว่ามีแค่นั้นมันจะพอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยชาแนลนะคะ <laughs> วันนี้ ออกนอกพื้นที่ค่ะ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่ค่ะ เราได้อยู่ในซุ้มไข่เน่านะคะมาแบบ วันหยุดค่ะ นี่เขามาเบิง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เขาสิเฮ็ดเมนูอย่างกิน คุณชาเขียวคะ
ได้ดูบุหรี่
นี่อันนี้เป็นใส่หมู แล้วเราก็เอาไข่ หนึ่งใส่ข้างใน แล้วก็กำลังก่อไฟย่าง
3 4
อ๋อ ราคานี่ก็คือ
ตะแด ตะแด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 
มันบางระจัน
ใส่สาวให้
อ๋อเหรอ
คอหมูค่ะเดี๋ยวเขาสิมาย่างคอหมูอุ้ยวินทำน้ำจิ้มมาด้วย
อันนี้ก็ของ
และปอยก็มีอีกหนึ่งเมนู ที่ได้มานะคะเพิ่งไปปู อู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  นี่คือปูค่ะ
แข็งแข็งแข็งด้วย
ปูนาค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งว่ามันตัวใหญ่ปานไหน อุ้ยมันสิตายออก นี่ค่ะ ปูนาตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่ เมื่อกี้เห็นเขาทุบแล้วก็เอาไปใส่เอียนมันบ่มันเต็มท้องเลยนะคะโดยเฉพาะตัวแม่แต่ว่านี่มันเป็นตัวผู้ตัวผู้มันสิเป็นน้อยๆสิ
ก็ว่าจะไปกินอะไร
ตัวแม่มันสิเป็นใหญ่ๆอย่างมันบุ
วาง
อวัยวะเพศปูหรือเปล่า นี่ค่ะ ได้มาประมาณ เอ้ามีปูดำมาตัวหนึ่ง 4 6ประมาณ7 ตัวเอามาย่างกันจี อย่าให้บาปเด้อแนวอยู่แนวกิน คือมันค่ะ อันนี้ก็ตัวผู้สองตัวละ ตาบอด ตัวเมียให้เลยอ่ะ ว้าว มันตัวนี้ มัน ปูดำนี่ก็ตัวผู้อีกละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดีเขาย่าไปแกะปูให้มันแบบเต็มจานก่อนนะคะ ไปค่ะ อันนี้ไป
เราขยับเร็วไม่ได้ มันก็เอาไว้ตั้งขายมากกว่า
นี่ตัวผู้อีกแล้ว ตัวผู้ค่ะ ไม่ได้ตัวแม่เลยแต่ว่าตัวผู้กับมันนี่ดีเลย
เร็วไม่ขาดอะ ก็บอก
แกะยากเพราะว่ามันสดมาก อันนี้ไม่ค่อยมัน มันตัวนี้มึงมันตัวนี้ ปูดำแถวนี้ปูดำหลายๆอุ้ยปูดำแบบมันมาก
เนี่ยครับ
เหลืองแบบ เหลืองมาก
โลล่านะ
โอ้โห
มันไม่ถ่ายไกลๆแล้วค่อยไปตัดสูงทีหลัง
ว้าว ว้าวว้าวว้าว เหลือง
เฮ้ยมันคานลงจานแล้วกิน
ว้า
เอ้า
แต่มันยังไม่ตายดีนะคือตัวนี้ก็ยังไม่ตายดี โอ้โห ว้าว ว้าว ตัวนี้อ้าวตัวผู้อีกแล้ว โอ้ นี่ ว้าว เป็นยังไงล่ะจ๊ะท่านผู้ชม เนื้อของเขาก็ได้ลงไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วไฟก็จะลุกทีนี้ก็จะไหม้
ไม่นาน
ไหม้หลังคา
ไม่ไม่หรอกหลังคามีแต่น้ำ
นี่ค่ะ ไส้ย่าง
หืม
ไง
ร้อน
<laughs> อิ่ม ลาดเข้ามา ตักเข้ามา ไปค่ะ
ว่าแล้ว ไอ้ก้อนไม่ใช่ ผงลง
เปิดร้านเถอะพี่
อีกกลับออกมาหมดเลย
เยี่ยม
โอเคกลับ
นี่ ให้หนูกินอันนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่ปากไม่ใช่
นี่กินแบบว่า เสียหลัง <laughs> พี่ไข่โชว์ดิกินแบบเสียหลังแพนกล้องมาทางพี่ไข่เลยค่ะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไม่ไหวครับ
<laughs> แล้ว
ยังไม่ได้ครับช่วงนี้
อ๋อยังเหรอเดี๋ยวกินแบบเสียหลังต้องกินแบบนี้นะคะมาค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ไหวอะ
นั่นผมมาแดกแล้ว
เสียงได้เสียงได้ หิวแหละ
อื
ข้าวไหมลูก
ม อืม
โหล
นี
เดี๋ยวเพิ่งล่งนะ
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วค่ะหมูไปแล้ว
โอเคโอเค
เนื้อดูเนื้อสิ หนูขอพื้นที่ตรงนี้นะ รอให้คุณเชฟพี่นิวย่าง
นี่แหละ
ทำไมมันนุ่มอ่ะไม่ใส่ผงนุ่มก็นุ่ม
แต่อันเนี้ยใส่อันเนี้ยไม่ได้ใส่
เอาอะ
ในยุ่งยิงอยู่ตอนเนี้ย
มากับเป็นทีมนี่มาเป็นทีม
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูไข่ยัดไส้ไฟ
ไฟไหม้
<laughs> ว่าอุตส่าห์เว้นให้คิด แน
แค่ซูมค้างไปแล้ว
่ อันไหนดีวะ ปูมันไม่ค่อยมัน แต่ว่าย่าง นี่ค่ะข้าวเหนียว จำโบะแบบนี้ จำโบะแบบนี้ นี่
3 2 1
ไปค่ะ
อืม
มากเลยนะ
ฟังแบบ
โอ้ย
มีเนื้อบ่กินกินปู
อืม
ไอ้ตัวตลอด
โอ้
จำ
จิ้มจิ้ม
จำ
จิ้ม
ไม่ออกห้องมาแล้ว
จำมาถูกแล้ว
ผมเนี่ยแต่ตามมาปีป่าแล้วพี่
มัวมันคือปูนาที่อยู่ในน้ำบ้านเขา กับ ใช่ป่ะค่ะ texture คือกัน เนื้อหวานจุ๊บ
เจี๊ยบ
เนื้อของต่อมาให้มัน
อ้าวให้กูสับใส่อะไร
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
นี่ไงเอามาร้อย
เชฟไข่เชฟไข่
ถ่ายรูป
พี่ไข่เคาะโชว์ดิ โอ้จ้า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 
ไม่
แตกกันนะครับ
เฮ้ยพี่นิวถี่กว่านะพี่ไข่ยอมเหรอ
เดี๋ยวครกแตก
โคตร
ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ฟังยังไหมเนี่ย
ถ้าใส่ปลาร้าไปแม่งก็หอมแล้วพี่
อืม จะอร่อยไหม
เอาสิเอาสิยังไงไหนยังไง
อร่อยมาก
<laughs> ยัง
เคี้ยวอยู่
<laughs>
อืม
อันนี้ค่ะ วับเขาให้
อืม
เป็นไงคะ
คือใจ
<laughs>
เลิกร้านเลิก 3:30
โดจินโดจิน
คุณเจียน
สี่โมง
LA LA
สี่โมง สี่โมงไอ้ร้านบอกว่าไม่กินพี่เอ
นี่บ้านเฮาบ้านเฮา
ไปจ้า
สว่ะ
วับ
อืม
เป็นไงจ้า
เมื่อวานเด็กแถวบ้านกินเหมือนกัน
เอาพอเลย
ท้องเสีย
อยู่โรงพยาบาลตอนนี้
<laughs> พาม
ถ้าปูเงี้ยเรียกปูธรรมดาใช่ไหมแต่มันอยู่หลายตัวเรียกว่าอะไรวะ
พูด
อู้ น้องไม่เหงาน้องไม่เหงา
เหงาอยู่กับเพื่อนเพื่อนไม่เล่นด้วย
ปู ไม่ปูนะ
ตำประกอ
ปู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 
บ แบบนี้จ้า
เอาแก้วมาดิ เราต้องจัดหาให้เลย
อืม ผ่าน
ผ่านไหมครับ
ผ่านไปครับผ่านไปค่ะแดกอันอื่นค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกินนะผ่าน <laughs>
แล้วต้มตำเป็นไงมั่ง
ผ่าน อร่อย
ขาดกุ้งสด
อันนี้เป็น
เอาลองชิม
มันรสมันก็รวมกันเลย
คอหมูย่างนุ่มมาก อะไร
เคล็ดลับมันอยู่ที่ผงนุ่ม
อ๋อ
เขาใส่แค่3 กรัม
อะพี่อะ3 โล
2 กระแป๋ง
เผ็ด
<laughs> ว่าแล้วทำไมมันนุ่มจัง
เผื่อไม่พอนะเติมได้นะ
นุ่มไม่เหลือมันนุ่มไม่เหลือ
มีหมี่อ่ะหมี่ลวก
เปล่าเลิกกินแล้ว
ถุงน้ำตรงนี้โคตรคุ้มโคตรชอบกิน แต่
อืม
ผมโดนมาหมดแล้ว
เหลือง เอาไปเลยค่ะเชฟยังไงคะ โอ้โหย
มันไม่ใช่วันเกิดพี่
ว้า
ใช่ไหม
ว
หมูบินไปดู
จริงดิเฮีย
ไข่
จริงดิเฮีย
แกไข่เหี่ยวมันแล้ว
ไข่มันเป็นอะไรจ๊ะโอ้ยไข่เหี่ยวเหรอ
อะไรครับเนี่ย
อืม
จะได้แวะง่าย
ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องสปอยนะคะ
อะไรของหนูเนี่ย
เมื่อนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย